ต้องบอกว่าชาวเกาหลีค่ะเรียกร้องให้แบนลิซ่านะคะหลังจากเกิดกระแสข่าวลือว่าอาจจะถอนตัวจากวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ค่ะก็คือไม่มีการต่อสัญญากับ YGEntertainment นะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ได้รับความสนใจทั่วโลกเลยนะคะกับกรณีของวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ค่ะที่จะสิ้นสุดสัญญากับค่าย YGEntertainment ในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะสำนักข่าวเกาหลีเนี่ยก็ได้มีการรายงานการต่อสัญญาของลิซ่า BLACKPINK นะคะหรือว่าลิซ่าและลิสามโนบาลค่ะยังไม่มีความชัดเจนเลยนะคะว่าจะต่อหรือไม่ต่อแต่อย่างใดค่ะพร้อมกับมีข่าวลือหนาหูเลยนะคะว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะมีแผนถอนตัวจากวงนะคะจึงทำให้หุ้นของ YG เนี่ยดิ่งลงกว่า 8% เลยค่ะซึ่งเผยให้เห็นความกังวลของนักลงทุนนะคะเกี่ยวกับการต่อสัญญาในขณะที่การเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องสัญญาของอีก3สาวอย่างเจนนี่จีซูแล้วก็โรเซ่จากวง BLACKPINK เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะติดอยู่ที่ลิซ่าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหลังจากที่ข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นไม่เพียงแต่จะทำให้นักลงทุนวิตกกังวลแล้วใช่ไหมคะก็มีหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะโดยแบ่งความเห็นเนี่ยออกเป็น2ด้านด้วยกัน2ฝัก2ฝ่ายด้วยกันนะคะสำหรับในด้านที่สนับสนุนเนี่ยเขาก็มองว่าควรเคารพความเห็นของเธอด้วยการต่อสัญญาหลังจากที่สัญญาหมดอายุแล้วเนี่ยถือเป็นเสรีภาพโดยสมบูรณ์ของแต่ละคนว่าจะต่อหรือไม่ต่อก็คืออยากจะให้เคารพความเห็นของลิซ่าด้วยนะคะในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งค่ะฝ่ายที่ไม่สนับสนุนนะคะมองประเด็นนี้อย่างร้อนแรงเหมือนกันค่ะบอกว่า ถึงขั้นให้เรียกร้องให้แบนลิซ่าเลยแหละค่ะแล้วก็เรียกร้องให้แบนศิลปินต่างชาติคนอื่นๆด้วยเขาบอกว่าเนี่ยคือเหตุผลที่เราไม่ควรเดบิวต์ชาวต่างชาติในวงเกาหลีนะเพราะพวกเขาเนี่ยยกระดับสถานะของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยใช้ระบบไอดอลของพวกเราเนี่ยก็คือเหมือนหวังผลประโยชน์จากพวกเราอะแล้วพอเธอมีชื่อเสียงปุ๊บมีชื่อเสียงขึ้นมาพวกเขาก็มักจะหลงกลพวกชาวจีนแล้วก็แทงข้างหลังเราเสมอนี่แหละคือเหตุผลที่เราจะต้องระมัดระวังในการเดบิวต์เด็กฝึกต่างชาติให้เข้ามาอยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีอย่างเรานะคะเขาก็ไม่โอเคส่วนเว็บไซต์ของ Daily Never นะคะก็มีการออกมารายงานข่าวเหมือนกันค่ะบอกว่าชาวเกาหลีเนี่ยเรียกร้องให้แบนไอดอลต่างชาตินะคะหลังจากที่มีข่าวลือว่าลิซ่าเนี่ยวางแผนที่จะถอนตัวจาก BLACKPINK เพื่อจีนบวกกับหุ้น YG เนี่ยก็ร่วงลงด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นนี้เนี่ยจะจบอย่างไรลิซ่าจะมีการต่อสัญญากับ YG หรือไม่คงจะต้องมีการจับตาดูอย่างต่อเนื่องค่ะจนถึงวันหมดสัญญาในเดือนสิงหาคมนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ